มองอะไร มองอะไรคะ หึ ไม่เคยเห็นพี่ทานข้าวหรอ พี่ทานข้าวเหมือนทุกคนละค่ะ พี่ทานเป็นกะเพราเนื้อ ไข่ดาว พี่ชอบไข่ดาวไม่สุกนะ มันจุยซี่กว่า ทานด้วยกันไหมคะ อร่อยนะ แต่ว่าหนูทานเผ็ดได้หรือเปล่า อ้าว ไม่ไปอีก ไปทานข้าวค่ะ อันนี้พี่ทานคนเดียว พี่ไม่อิ่มค่ะ ร้อนค่ะ เอาทานด้วยกันเลยแล้วกันค่ะ เก่งมากค่ะ เฝ้าพี่ทานข้าวเหรอคะ ทำไมหนูไม่ไปทานล่ะ พี่ให้คำเดียวนะ พอแล้วหนูไปซื้อเอาเองบ้าง อันนี้ของพี่เนาะ ไปได้แล้วค่ะ พี่ขอเวลาส่วนตัว พี่ขอเวลาส่วนตัวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวพี่ต้องไปดูแลน้องไอร่ากันต่อแล้ว เขาให้เวลาพัก 10 นาที